สวัสดีครับผมสวัสดีที่สู้ผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ตอนนี้อัดกะขิมา ตามปูหวยโมงเนาะครับเนาะว่าปูกินเน้นย้ำให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ปูกินเน้นย้ำให้ตัวใดเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเลขปูเขาทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเด้อ ครับเนาะนี่ละปูอยากได้อัน ปูว่าปู ปูว่าปูอยากได้หินมาถมนี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่เนาะครับ น้ำเพราะว่าน้ำมันถ่วมมันหงเนาะครับเนาะฝนตกมากกับห่วงกับถมเขาย่างเข้าห้องน้ำยากว่าง่ายๆพี่น้อง นี่เนาะครับเนาะย่างเข้าห้องน้ำยาก ปูก็เลยอยากได้ดินจากยี่สิบรถว่าซั่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวครับรับครับผู้ชมคอยฟังแนวทางพร้อมๆกันเนาะครับเนาะมาครับมา มาเบิ่งมาฟังน้ำกันเนาะครับเนาะ
กราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการปู
อ่าเจริญพรเจริญพร
ปูคือว่าถือถือแล้วถือทั้งหมดทั้งรางปู
ฝันดีแล้วเนี่ย
โอ้ฝันดีบ่ค่ะ
โอ้
ผู้ฝันที่ก็ได้รวดเลยได้อีกรวดเลย
ปูฝันยังไงครับ
ฮะ ฝันได้เล็กน้อยอีกแล้วล่ะ
ปูฝันปูฝันยังไง ปูฝันยังไงคือมั่นใจครับใช่ครับ
ปู่ฝันว่าได้เด็กน้อยอีก
อืม
ฝันว่าได้เล็กน้อย
อืม
เที่ยวก้อนกับฝันว่าได้เล็กน้อยที่เนาะปูเนาะ
อืมอืม
เลขเขาบนเขาล่างเรียกเที่ยวก้อนนั่น
อืม เดี๋ยวนี้
โอ้งวดเที่ยวนี้ก็ฝันว่าได้เล็กน้อยอีกเขาเขามาให้บ่ปู
อืม คือคือตัวเน้นมีฟอร์มของละเลขคือคือเก่า
ป๊าดปูป๊าดปูคือมั่นใจคักแต่
คือตัวเน้นคือเก่า
อัน เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายปู
เล็กน้อยไม่ยิ่งมันน้อย
เด็กน้อยผู้หญิงมันทันน้อย
มันจะเป็น หนึ่งละถ้าหาหนึ่งจักสิอยู่หาอยู่หลัง
โอ้จักสิอยู่หลักหน่วยหลักสิบหนึ่งนี่มาแน่นอนติครับ
อืม
ป๊าดปูมั่นใจคักเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งใดก็ถูก
เพราะว่าการปูฟันการพูดนั่นแล้ว มันแม่นโลด
อืมค่ะ
มันชูเทีย
โอ้ทุกเที่ยทุกเที่ยวเลย คันปู่ได้ฝันจังซี่นี่มีแต่ได้กับได้มีแต่เข้ากับเข้าเนาะครับ
อืม
งวดที่แล้วเลขปู่เข้าบนเข้าล่างเด้ เที่ยวก่อนก็ฝันว่าได้เล็กน้อยเนาะปู่เนาะ เที่ยวก่อนก็ฝันได้เล็กเที่ยวก่อนฝันได้เล็กน้อยย่างน้ำก้นมือปู่
ไว้ก็จะอุ้มเล็กน้อย
โอ้ได้อุ้มเล็กน้อย
เล็กน้อยผู้ชาย
อันเที่ยวนี้ได้อุ้มบ่ครับเที่ยวนี้
พอมันย่างมันย่างมากครับ แม่ใหญ่มัน ย่างมาก
ย่างมากับแม่ใหญ่
นางมาหา
เอามันเข้าเลขปู่ตัวนี้ เลข
เขานั่นละสิบแปดแปดสิบเอ็ดแปดห้าแปดเท่า
ครับ อืม
เขาตัวเน้นนะคะปู่
เข้าตัวนี้ปู่มั่นใจเอาเขียนเขียน
ปู่ว่ามั่นใจเขาตัวเน้น
เลขเลขปู่ตัดแล้วบ่โอ้ปู่เพิ่นได้ตัดปู่กำลังสิเขียนให้ เออเดี๋ยวลอกน้ำปูน ปู่กำลังสิเขียนให้ เอาอันนี้เลขสามตัวบ่ปูปาดปูให้ฮอดสามตัวพุ่นเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเอาขั้นสองตัวเลยปูให้ตัดเอาบ่ครับมัน
เออมันอยู่ในหันล่ะสู้ซุ่มเลขเขาอัน
ครับ
คัดออกมานั่นล่ะ
ครับอันที่เลขที่ปูคัดออกมาอยู่อยู่
สิบแปดตัวนั่นล่ะ
อันอยู่หัวพุ่นที่ปูเขียนมาให้ไว้แล้วแปดคู่แล้วปูว่าที่เขาทั้งหมดทั้งหลังเอาปูตัวเก้าแปดนี่มามาจากไสปู
อืมตัวนี้ตัวกัน
ตัว โอ้ตัวกันตัวตัวเก้าแปดกันบ่ได้ไปเอาสมุดหัวเก่ามาให้พี่น้องเอาเบิ่ง
มันอยู่ใส่
บ่ครับของผมมีอยู่ครับของผมมีอยู่เดี๋ยวผมไปเอาโอ้ปูฝันปูฝันดีเลยครับเอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้ก็เลขเลขตัวเก่าตัวเดิมเนี่ยเนาะปูเนาะ
ตัวเก่า
แต่ว่าปูมาให้ให้สามตัวคือเก่าเป็นหลักร้อยเนาะครับเนาะ
อืม
เก่าเป็นหลักร้อยเดี๋ยวไปเอาสมุดกันถามปูนะ
ว่าเราถามบ่เก่งเนาะเลยถามก็ตอบไปเด้อ
โอ้มันจะเจียงตัวก็อยากได้เงินเขา
<laughs> เราก็เว้าบ่เก่งนี่แหละค่ะปู่
อยากถือเลขเนาะปูเนาะ
ก็เว้าบ่เก่งอะค่ะปู่แต่ว่าบ่ได้เงินเขา
เขาเขาอยู่
ค่ะ
เพราะของตัวนี้ของนี่สามตัวนี้
เข้าสามตัวเล่นบ่ค่ะปู่ตรงๆบ่ค่ะนี่งวดนี้
ว่าเลขเลขสองตัวนี้มันติดนี่นะนี่เราสามตัว
อ๋อค่ะถ้าพี่น้องเราสิตัดเลนหกประตูก็ได้เนาะค่ะปู่
เพราะว่าเลขเขามันก็มีอยู่แล้วแปดเก้าเก้าแปดชุดในชุดใหญ่เขามันมี
ค่ะมีอยู่ค่ะ
อันนี้ปูมาฝันมันมันคือนี่แหละสามสามชุดนี่แหละ
โอ้ค่ะบัดนี้ปู่งวดนี้ปู่ก็เลยให้สามตัวไปนำเนาะค่ะปู่
อืมเอาลบไปลองเบิ่ง
ค่ะโอ้ยบัดห่าแตกสามตัวเนาะค่ะปู่
อ่ามันจะเขา หามันเน้นเน้นหามันเขาตัวเน้นเอาคือความฝันในชุดเทียนี่มันก็มาสี่หางวดมันนี่มันก็บ่พลาดแล้วล่ะ
โอ้แม่นอยู่ค่ะ
กันว่าถือก็ถือ
แต่ว่าฝันว่าอั่นมากับแม่แม่ใหญ่ย่างมาหาปู่นี่บ่ค่ะ
บัด อืมนางมาแต่ว่า
ได้เว้าหยังบ่ค่ะปู่
หืม
ได้เว้าหยังบ่ค่ะ
บ่ได้บอกหยังชุดก้อนนั่นเล็กน้อยมันก็มากับปูอุ้มเอาชุดก้อน
อ๋ออันนี้เด็กน้อยแม่หญิงผู้ชายค่ะปู่
อันนี้เล็กน้อยไม่ยิ่งแต่วันผู้น้อย
บัดนี้เด็กน้อยแม่หญิง
กันธรรมดากันเล็กน้อยซ้ำเขาโรงเรียนมันเป็นสอง
อันนี้เด็กน้อยน้อยอีหลีเลยแม่นบ่ค่ะ
อืมน้อย น้อยก็ยางจุจะจุจะ
เอ้าแต่งวดก่อนน่ะปู่ฝันเห็นแม่หญิงหรือผู้ชายซั้นค่ะ
ผู้ชายเล็กน้อยผู้ชาย
ผู้ชาย
เท่า
อันนี้มาฝันนี่เป็นแม่หญิงค่ะ
เท่าผู้ชายกับน้อยคือกันแต่ว่าคันผู้ฝันนั่นคันใดแม่ยิ่งเล็กน้อยแม่ยิ่งมาหาขันมันใหญ่ซ้ำเขาโรงเรียนปหนึ่งปสองมันจะเป็นสอง
อืม โอ้ค่ะ แต่
ปสองแปดกับสองเก้าโอ้ย
แต่อันนี้ย่างพอจุจ๊ะนี่เนาะค่ะปู่
อ่ายางพอจุจะ
เออ
เลขของมันมีทั้งสองตัว
นี่ครับ บ่ได้ปิด
บ่ได้บ่ได้ปิดแล้ว
นี่ เอานี่เนาะพี่น้องแคปหน้าจอไว้อันนี้คือเต็มสุดเนาะครับเนาะเดี๋ยวอันเดี๋ยวซุ่มกันครับ พี่น้องจังสิเห็นชัดๆ เอาแคปหน้าจอไว้ครับผมบัดนี้ เต็มจอเต็มยังแล้วล้นจอแล้วพี่น้องเลย อันนี้สุดเต็มนี่คือสามสิบสามตัวเนาะปูเนาะ
อืม
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับได้มันหลายตัวแต่ว่าปูคัดออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะปูคัดออกมาแล้วก็คือ สองหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้า แล้วก็แปดห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะครับเนาะ ปูฝันดี ปูฝันดีปูว่าเฮ็ดจังได๋ก็มาแท้แน่นอนอันคือบนล่างนี่เข้าแท้ๆแตกแท้ๆพี่น้องเลย แม่นบ่ปู
เอาอยู่หรอก
ปูฝันดีฝันแบบเก่าพร้อมเนาะปูเนาะฝ
อ่าอันัแบบเก่า
น เอ่องวดก่อนนั่นเข้าบนเข้าล่างก็ฝันว่าอั่น ได้อุ้มเด็กน้อยเนาะปูเนาะได้อุ้มเด็กน้อยงวดนี้บัดนี้ฝันว่าเด็กน้อยย่างมากับยายเนาะยายเนาะปูเนาะ เอาปูฝันดีครับ
อันนี้เป็นสามตัวนี่ปู่คัดสรรดีแล้วบ่คะ
อ่าอาจเบิ่งหามัน เข้าซ้ำ ลองเบิ่ง
ข้างบนนี่สุดเต็มสามสิบสาม บาดนี้ปูคัดออกมาแล้วเดี๋ยวอยู่แปดคู่ เดี๋ยวอยู่แปดคู่บาดนี้เมื่อมามื้อนี้ปูมาให้หลักร้อยเนาะปูเนาะ เก้านี่เป็นหลักร้อยได้พี่น้องเด้อนี่เอามาเบิ่งควบคู่ใส่กัน นี่เนาะครับเนาะเบิ่งควบคู่ใส่กัน ปูให้เอาเก้าเป็นหลักร้อย พิจารณาเบิ่งครับมักกะจัดขัดกะพานเนาะครับเนาะ มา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  บ่าวเฒ่า
เอาเท่านั่นแล้วตกประจวบผลบ่เท่า
เอ่อ เออ
ครับปู
ปูฝันดีฝันแบบเก่า
ปูฝันดี
อืม
ครับ
ฝันฝันแบบเก่าปูปูมั่นใจคักว่าสิเข้าบนเข้าล่างเลย
โอ้
โอ้งวดนี้บ่
ครับ
โอ้ยงวดนี้ฝันแบบเก่าเลย
ครับกราบนมัสการครับปู ครับฝันดีปะครับผม
ฝันดีฝันดี
โอ้ครับ ฝันดีฝันมาจากไหนปูความฝันนะ
ฝันว่าได้เด็กหน่อยเด็กหน่อยมาหาอีก
โอ้เด็กหน่อยมาหาอีก โอ้
ถือเครื่องเลขถือ
อ่าครับ
เลขเลขตัว มันสิเข้าตัว ตัวเน้นเท่านั้นละ
ตัวเน้นบ่ปู
เออจักสิตัวใด
ครับผม โอ้ครับ
ลองเอา สามตัวใส่ลองเบิ่งมันเป็นจั่งใด
ครับ โอ้จับสามตัวใส่ให้พ่อมาปู
อ่า
อืมครับผม
โอ้ยฮอดสามตัว
ครับ สามตัว
อืม
โอ้
ฟันดีที่ค่ะปู
ครับ
จับให้สามตัวเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ปูฟันให้เลยบ่ค่ะมื้อนี้
ฟันหายเลย
ปู
อืม
เอาปูคือว่าเขาปูคือว่าเขาตัวเน้นปูเน้นให้ตัวใดครับ
เบื้องต้นน่ะเขียนอยู่นั่นมันสิเข้าตัวใด
โอ้แปดคู่นี่สิครับ
อ่าแปดคู่นี่ ตัวนี้ก็นี่พี่ยัดให้เบิ่งอยู่นี่ตัวนั้นมันก็ได้
โอ้แม่นแม่นนี่ปูเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว
อืม ค่ะ ตัวนี้บ่ค่ะ
อ่า
แล้วตัวลายมือปูนน่ะตัวนี้
โอ้ ครับปู
เอาลายมือปูนจังขัง
ครับ
โอ้ นี่บ่ ผู้เน้นให้สองหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้า
อืม
แปดห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะค่ะ แต่ว่า เลขสามตัวก็คือ เก้าแปดห้าเก้าแปดหนึ่งเก้าแปดค่ะปู
โอเค
ค่ะเก้าแปดอันนี้เป็นตัวเน้นไหมว่าค่ะปู
ตัวกันตัวกัน
ตัวตัวนี้ตัวกัน
ตัวกัน
เก้าแปดนี่เป็นตัวกัน
เก้าแปดตัวกัน
แต่ว่าเลขของก็มีแปดเก้าเก้าแปดที่ในชุดใหญ่
อืม โอ้มันอยู่ในชุดใหญ่เนาะค่ะ
อืม เพราะว่ามันมันมาสามเลขขลามก็เล็กหน่อย
ค่ะ
ชุดเต็มยังคือเก่าป่ะครับปูชุด
ชุดเต็มนั่นคือเก่าชุดเต็มนี่คือปูว่า
ครับ
คือสิเข้าแล้ว
อืม
นี่สุดเต็ม
ชุดเต็มโอ้ครับ
อืม
อันนี้ชุดตัด โอ้นั่นชุดเต็ม
ชุดเต็มสามสิบสามคู่
สามสิบสามคูมาปู
อืม
ครับ อืม
อืม สามสิบสามคู่
ครับ
เอาพี่น้องเฮาคือยังสิแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะแนวทางของปู่ห้วยโมงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ บาทปูมาเน้นย้ำให้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปูก็ให้อั่น แล้วก็ปูก็ให้ สามตัวพร้อมเนาะครับพี่น้องเนาะ ปูก็ให้สามตัวคือเก้าแปดห้า เก้าแปดหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ครับผม ตัวกันตัวรองคือเก้าแปดเนาะครับเนาะ ปูฝันดีคักเนาะครับเนาะฝันแบบเก่าแบบเดิม พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อมากระจัดขัดกระบาลทางส่องกันนำเสนอมันแค่แนวทาง ตรงเลขในใจกระจัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะปูฝันดีดี ฝันแบบเก่าฝันว่าเห็นเด็กน้อยอีกแล้ว ย่างมากับยายเนาะครับเนาะ อืมท่านผู้ชมเลยเรื่องเฮงโชคมานะครับเด้อ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม